พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวลำปางนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกว่าช่วงนี้เราพบกันบ่อยนะครับ ในสี่วันผมพบไปสองครั้งแต่คุณหมอแจกข่าวทุกวัน นะครับ ตั้งแต่เริ่มวันที่หกเมษายนนะฮะ วันนี้เป็นนับเป็นวันที่สี่ หก เจ็ด แปด เก้านับเป็นวันที่สี่จากวันที่หกเมษาที่เราเจอกัน วันนั้นเราเจอกันประมาณห้าโมงเย็นเรารายงานเคสโควิดที่เกิดครั้งใหม่เนี้ย ในเดือนมีนาหรือเมษาตรงเนี้ยของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเคส นะครับแต่วันนี้วันที่เก้าเนี่ย ผมขออนุญาตรายงานว่า เรามีเคสที่ report อย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยสิบห้าเคส นะครับระหว่างที่เรากำลังนั่งทำงานกันอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยก็มีแจ้งเข้ามาอีกรายหนึ่งว่า ผลเป็นบวกแต่ต้องดู detail ก่อนนะครับผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกัน ในสิบห้าเคสหรือสิบหกเคสที่เกิดมาแล้วนะครับ ขออนุญาตสรุปว่าเป็นสิบวง เบื้องต้นเป็นสิบวงก่อนนะครับ วงแรกที่เราพูดกันไปแล้วก็คือน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสามที่มา ที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็ไปอยู่ในวงของ สถานบันเทิงที่กรุงเทพมหานคร นะครับรายที่สองก็เป็น ผู้ชายนะครับที่ผ่าน เดินทางอยู่หลายจังหวัดในเขตภาคเหนือนะครับ รายที่สาม ก็ก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งผู้ชายนะครับ ก็ อันนี้เอกสารได้แจกไปแล้วรายที่สี่เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ รายที่ห้า เป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกนะครับรายที่หก เป็นผู้หญิงนะครับอายุสามสิบเก้า นะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมว่ารายเนี้ย น้องเขาเนี่ยมาจากกรุงเทพนั่งขับรถมาสองคัน คันหนึ่งสองคนคันหนึ่งสี่คน แล้วปรากฏว่าในวงของเขาทั้งหมดเนี่ยทั้งหกคนติดหมดเลย นะครับตัวเขาหนึ่งบวกกับเพื่อนร่วมทีมอีกเป็นห้าติดมาจากกรุงเทพทั้งหมด รายที่เจ็ดนะครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสอง นะครับก็ อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรนะครับ เมื่อกี้ชุดใหญ่นี่เป็นที่แจ้ห่มนะฮะก็ ก็มีเกี่ยวข้องเดี๋ยวทางการแพทย์ต้องไปทำความคืบหน้าอีกนิดนึงเพราะว่า มันจะเป็นวงใหญ่ นะครับที่ห้างฉัตรนะครับแล้วก็ที่เมืองปาน นะครับที่เมืองปานก็ เป็นน้องนักเรียนนะครับรายหนึ่งนะครับอันนี้แทบไม่ได้กระทบกับใครก็อยู่บ้าน รายที่เก้านะครับเป็นผู้ชายอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับก็อันนี้ก็ยังวงเล็กเพราะว่าเรียนหนังสือ นะครับรายที่สิบที่เสริมงามอันนี้ดีเทลยังไม่ออกนะฮะเพราะว่าได้รับรายงานประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเมื่อเช้านี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกว่าเป็นเคสที่สิบหกเพิ่งรายงานเมื่อกี้นี้เองเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าวงไหน เอ่อตอนนี้ขออภัยพวกเราด้วยว่าไทม์ไลน์เนี่ยออกได้แค่ประมาณเก้า เก้ารายนะครับเก้ารายเอ่อถึงความชัดเจนแต่อย่าลืมว่าที่แจ้ห่มเนี่ยมันเป็นหนึ่งบวกห้ามันก็จะเกือบจะครบแล้วก็เหลือรายที่สิบรายเดียวที่ไทม์ไลน์ไม่ออกกับรายที่เอ่อเคสรายที่สิบห้าซึ่งเป็นวงที่สิบกับเคสที่สิบหกนะครับ เอ่อผมกราบเรียนว่าครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสตรงไหนที่ทำให้ทีมงานของเราทำงานยากกว่าทุกครั้ง เอาที่บอกว่าเราเรียกว่าเฟสแรกแล้วกันปีหกสามตั้งแต่มีนาผมสรุปเอาคร่าวๆว่ามีนาถึงประมาณสิงหาปีหกสามเนี่ย เอ่อมีเคสวงใหญ่ๆที่ตรวจเยอะๆเนี่ยประมาณเกือบร้อยเกือบร้อยรายนะครับเกือบเกือบร้อยชุดเนี่ยแล้วก็มีเคส พี ยู ไอ ที่เข้ามาเนี่ยรวมแล้วตรวจไปตรวจแลบเนี่ย ประมาณสี่ สี่ร้อยกว่าครั้งสี่ร้อยกว่าแลบนะฮะ ในเวลาประมาณ สามสี่ เดือน คราวที่แล้ว ถือว่ารุนแรงแล้วเพราะมีเคสงานแต่งงานงานหนึ่งในเขตอำเภอเมือง นะครับที่มีคนเยอะมาก เอ่อครั้งนั้นใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ตรวจประมาณพันพันเคส ตรวจประมาณพันเคสนะครับในเวลาสองสัปดาห์ เอ่อครั้งนี้ในสี่วันตรวจไปแล้วสี่ร้อยกว่าเคส ตรวจจนเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคที่ต้องไปติดตามเคสต่างๆทำไทม์ไลน์ นะครับเอ่อเจ้า